สวัสดีครับผมนายหนุ่มลุงอิน เลขที่ สิบสาม แอล สอง วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ ครับวันนี้นะครับจะมา ตรวจเช็คลูกหมากนะครับช่วงล่างของรถยนต์นะครับ เอารีบขึ้นก่อนนะครับ ครับผม เรามาดูลูกหมากนะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนกันบ้างแล้วเรียกว่ายังไงนะครับ นะครับ พวกนี้คือลูกหมากคันชักนะครับ จุดนี้จุดนี้นะครับคือลูกหมากคันชักนะครับ ไปถึงด้านนู้นนะครับ ไว้บังคับเลี้ยวนะครับ แล้วก็นี่คือลูกหมาก ปีกนกล่างนะครับ นี่คือลูกหมากปีกนกบนนะครับ แล้วคือนี่คือลูกหมาก แหลกนะครับ ครับผมเราจะมา ตรวจเช็คกันนะครับว่าเขาตรวจเช็คกันยังไงนะครับ ครับดูตามข้อต่อนะครับ ครับผม จากที่เห็นนะครับอย่างนี้ก็คือมันขยับได้คือมัน เสื่อมสภาพแล้วนะครับ ครับมันเสื่อมสภาพแล้วเราต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตรวจเช็คคือ ขยับนี้นะครับ ครับ คือพวกนี้นี่ยังยังดีอยู่นะครับคือมันมันแน่นอยู่ครับผม ด้านล่างก็แน่นอยู่นะครับยังใช้ได้ครับ เหลือแต่ส่วนนี้นะครับที่ขยับได้ก็คือ ลูกหมากแหลกนะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ ครับผมตรวจเช็คอีก อีกด้านนึงครับ ครับยังปกตินะครับ คือยัง ไม่คลอนหรือว่าไม่สั่นนะครับ ยางก็ แตกบ้างแล้วนะครับก็แต่ยังไม่หมดอายุการใช้งานคือยังใช้ได้นะครับ ครับผม ครับ เราควรเปลี่ยนนะครับหากที่มันชำรุดนะครับเพราะว่า มันจะ เสียงดังนะครับเวลาเราแบบเลี้ยวเข้าโค้งอะไรพวกนี้นะครับ ครับลูกหมาก ตรวจเช็คนะครับ
ไม่
ครับผมอย่างนี้ก็คือ ยังแน่นอยู่นะครับ ครับผม ส่วนที่เป็นรอยน้ำมันพวกนี้ก็คือเอ่อน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับมันรั่วลงมานะครับมันก็เลย เหมือนว่ามันมันพังนะครับแต่ยังไม่พังนะครับ ครับผม ครับพวกยาง หนวดกุ้งอะไรพวกนี้ก็ ก็ควรเปลี่ยนด้วยนะครับ ครับพวกนี้ครับ พวกนี้ก็ ควรเปลี่ยนนะครับหากไม่เปลี่ยนก็คือเกิดเกิดเสียงดังนะครับ พวกนี้ครับกันโคลงแล้วพวกนี้ครับ นี่ครับ แต่พวกนี้สภาพยังเอ่อใช้ ยังใช้ได้อยู่นะครับ คือยังไม่เสื่อมสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไม่เป็นไรยังไงก็ตอนนี้เสร็จแล้วเรียน
ครับเราจะ มาดูกันดีกว่าครับว่า
ที่ตอนนี้ก็
นี่ก็ตรวจเช็คไปเกือบหมดแล้วครับ
ตามอยู่
เหลือเราจะมาตรวจเช็คทีเดียวอีกรอบนึงนะครับเพื่อความเข้าใจ
พวกนี้ที่ที่ ก็ มีความเปลี่ยนที่ นั่นเรียน
ครับผม จากที่เห็นนะครับก็คือลูกหมากตรงนี้ เสื่อมสภาพนะครับ ครับ ก็ลูกหมากก็มีวิธีการ ตรวจเช็คเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ผมหาก ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ครับขอบคุณครับ